สบายดีมาพ้อ กับช่องหงจ้าอีกแล้วมื้อนี้เฮาสิมาลองกินหมากอันนี้บ่เคยกินจักเทื่อ ซื้อมาแต่ตลาดเมื่อเช้านี้ว่ามันส้มบ่เห็นเขาเว้าว่ามันส้ม บักม่วงหาวมะนาวโห่นี่นะที่เขาว่า มาหามาลองกินกัน ว่าสิส้มบ่ อืม อื้อหือ ส้ม เด็กก็ได้นางมากิน <laughs> คิดอยาก อยากลองกินว่ามันสิส้มบ่ กินส้มยามกลางคืน ให้พี่น้องน้ำลายแตกนำ กินส้มยามกลางคืน อืม ส้ม ได้ยินแต่เขาเจ้าว่า ว่ากินมันส้ม อยากลองมากินเบิ่ง ส้มอีหลี มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอามากินนำกันเด้อ สิได้ซื่นนอน อืม แต่ยินแต่เขาเจ้าซา เว้าส้ม ก็เลยซื้อมาลองเบิ่ง ไปตลาดก็เลยเห็น ซื้อมาลองเบิ่ง
เอาฮอดจมูกฮอดตาเลย
<coughs> ส้มส้ม ส้มจนสำลัก แล้วเราหยำน้ำมันแตก สำลัก
โอ้โห
ตากล้องก็อยากนะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
วันแล้วเหยียบเข่าตากล้อง ไม่ใช่
<laughs> น้ำมันกระเด็นเข้าตากล้อง
เดิน เด็นเข้าตา
ของใหม่ๆแล้วก็เจ้าหากะปิดมาใหม่ๆ หากะปิดมาใหม่ๆเลย ยังบ่ทันได้นั่นเลยยังบ่ทันได้ปิด ออกจากใบมันเลยใบยังเขียว มากิน อ่างพี่น้อง ดึกๆกินสมตอนดึกเออ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อกินสมยามกลางคืน <laughs> แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งสม กินก่อยจะน้ำปลาแดก จะน้ำปลาแดก ใส่บักพริกผงน้ำบักพริกขั่ว น้ำปลาแดก รสดี ใส่แซ่บนะ นัว ปลาแดกนัวๆจ้ะ แต่อันนี้มันส้มส้มก็สิบ่ค่อยเค็ดแขวปานใด คือมะม่วงมันก็สิเค็ดแขวแต่อันนี้มันบ่เค็ดแขว พอเรากินน่ะมัน พอยำแรกๆมันก็สิเป็นแบบ เปรี้ยว แห้งเลย แต่พอ ยำไปยำมา ก็ออกหวานๆ ก็บ่เคยกินจักเทื่อ ครั้งแรก เห็นแต่เขาเจ้าว่า เห็นแต่หมู่เว้าว่าหมากอันนี้มันส้ม เลยไปเห็น เลยอยากลองเบิ่งว่ามันส้มอีหลีบ่ เลยซื้อมาลองกินเบิ่ง ก็ส้มคือเขาว่าอีหลีแต่ส้มมันก็ส้มแบบแซ่บ เห็นแบบแบบบ่คัดบ่เค็ดแข้ว กินส้มยามกลางคืนจะว่าเจ็บท้อง <laughs> หักอยาก พอแล้ว โอเค คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มาลองกินหมากอันนี้ว่ามันสิส้มบ่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หงจานำแหน่เด้อ ให้ส่งเป็นกำลังใจให้หงจานำแหน่เด้อ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ บาย